ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเอ่อย่างปากหนามครับ แล้วก็ ลิ้น แล้วก็ ไข่หำงัวครับ แล้วก็พวงนมเด้อพี่น้อง แต่ว่า ตัวไข่หำแล้วก็ลิ้น พวงนมนี่สิลงต้มก่อนครับจักหน่อย แล้วก็เป็นพวก พวกนี้ครับข้างๆนี่เด้อ ต้มก่อนครับ แล้วก็มาลอกออกนะ ต้มประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีน้ำร้อนๆใส่ลงไปแล้วก็ซ้อนขูดออกครับ มันสิบ่แข็งนะพวกนี้ นี่ครับ เด็ดเลยพวกนี้ หมักก็หมัก ธรรมดาครับหยอดไอ้ซีอิ๊วดำลงไปนำครับ ปากน้ำมันสิไอ้ บ่เหนียวเท่าใดครับ เราปรุงรสเดี๋ยวแต่เข้ามาครับ แต่ว่าตัวนี้ผมตำพริกไทยดำใส่เนาะมันสิ ความหอมมันสิมา มาหลายครับยามเฮาย่างมันสิหอมนะ มาก็ใส่ได้ครับ กระเทียม ใส่ลงไปครับขาดบ่ได้เนาะ นี่ครับทางนี้ก็สิเป็น ตับเด้อพี่น้องนี่ครับ พวกบีใหญ่เลยพู้น เอามาไว้ให้ลุงเพิ่นครับเพิ่นมื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เลขออกว่าถืองวดว่างหันครับถือทั้งบนทั้งล่างลุงเพิ่นสิเมาเองอีกมื้อนี้สิเมาเลขเองครับ งวดว่างหันไอ้ห้าศูนย์เจ็ดครับแต่ว่างวดนี้สิได้ตัวใดบ่ทันหัวเนาะ แต่ขออภัยสำหรับไผบ่มักเลขหรือไผมักเลขเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งนำเนาะว่าได้ตัวใด แต่ว่าอย่าว่ากันเด้อครับแต่ว่าผมก็บ่ได้ซื้อให้เขาดอกงวดว่าหันเขาถือทั้งบนทั้งล่างห้าศูนย์เจ็ดนะ เนี่ยครับมื้อนี้เพิ่นก็สิออกมาอีกครับวันพฤหัส มื้ออื่นวันศุกร์ครับผมแต่ว่าก็สิเอามาไว้รอเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ว่าไอ้เนาะพี่น้องเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นมีนกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาหลาย ผมก็เลยว่า ผมมีบักม่วงอยู่เลยว่า เอาบักม่วง ตำใส่นกอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นแซ่บๆข้าก้นก้อยกับป้อมอีกวะ เนี่ยครับทางนี้ก็หนึ่งเข่าเด้อพี่น้องหนึ่งเข่าฮ้อนๆครับนี่ สองกองเลยครับนี่เดี๋ยวปิดฝามาสิมาแจ้งข่าวนะครับว่าเอ้ยเนาะก็ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นติดตามครับนี่ครับ ได้มาแล้วครับ นี่เลขอันนี้เนาะเลขรหัสครับผม บ่คิดบ่คิดได้ว่าสิได้เนาะเพราะว่า เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวครับบ่ได้คิดว่าสิได้เงินบ่ได้เนาะบ่ได้คนบ่ด่าคนบ่เว้าก็พอครับ นี่ ว่าผมเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเรื่องเงิน มัน บ่ใช่ปัญหาเท่าใดครับ บ่ได้คนบ่ด่านะ เพราะผมมักเฮ็ดเล่นไปซั่นล่ะเดี๋ยวสิมาเข้าย่างนะครับบ่อะไรยายห่าง นี่ครับเดี๋ยวมาเข้าย่างเลยเนาะเดี๋ยวรอลุงแล้วมาก็คันมีนกก็สิ มาสับบักม่วงแล้วก็อันนี้ใส่เลยครับ นี่เขาย่างแล้วเนื้อนกออกเขาย่างแล้วมาซาบม่วงตำใส่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็มักได้ โอ้มักตั้งแต่ สามโมงกว่าครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว โอเคครับแสดงว่าได้การนะครับเดี๋ยวมาเขาย่างเลยพี่น้อง นี่ครับเขาย่างเรียบร้อยครับเดี๋ยวสิไปปาดพวงบี้ออกครับเอาพวงบี้มาย่างน้ำเนาะหมองมันแสบ นี่ครับ ตับสดๆเด้อพี่น้อง นี่ครับผมมากข้างๆมันครับมันกรอบมันแสบนะหมองนี้มันยำปึดกึดกึดดีครับมันบ่เหลวคือตับบ้านเฮาเนาะ เบิ่งที่ละพี่น้องอันนี้มันเด้นี่ ตับหอยมันครับอันน้อยๆนะ สดๆเลยจูเจียวครับ ถ้าเป็นพวงบี้ครับผม เดี๋ยวสิมาเทใส่ถ้วยล้างถ้วยออกแล้วเทใส่ครับ เดี๋ยวสิมาหมักข้าวย่างเนาะ พวงบี้ใหญ่เลย นี่ครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องน้ำที่ว่าเพิ่นให้กำลังใจนะครับที่ว่าทำสองเนาะ นี่ครับบ่ได้ บ่ได้พี่น้องเบิ่งก็เฮ็ดให้เบิ่งนะ ว่าแต่บ่ว่าบ่อันนี้กัน ก็พอได้ถ่ายเบิ่งครับ หลังเลิกงานบางมื้อก็ถ่ายบางมื้อก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยครับ นี่ นี่ครับหลังจากเราเทออกมาแล้วบี้เขียวๆเลยพี่น้องเอ้ยหุ่น มันบ่น้อยครับถ้วยหนึ่ง ขนาดบี้อันเดียวเด้นี่ นี่ครับ ที่จริงผมสิต้มก่อนเนาะค่อยมาใส่ครับผม แต่ สิใส่เลยมื้อนี้ หวานๆครับหวานๆขมๆแซ่บ หอมแต่ใส่บ่ได้ใส่หมดหรอกครับครับใส่พอขมๆแล้วก็ เอ้เอา ค่อยสิมาต้ม เย็นแล้วก็ให้ใส่ขวดเข้าฟรีซครับ บี้แท้เด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่ นะครับทางน้ำตกเรียบร้อยเด้อพี่น้อง บักม่วงก็สับแล้วครับนี่ นกครับผมเดี๋ยวสิมา ซอยนกแล้วก็ตำคือเก่าแล้วพี่น้อง ปล่อยนกอีกคือเก่าครับตับก็ซอยแล้วตับสดๆพี่น้อง แจ่วของผมครับผมบี้ ใส่ถ้วยหน่อยไปจำครับ นี่มาครับ นี่ครับหน้าตาก้อยนกใส่ม่วงอีกคือเก่าครับผมน้ำปลาแดกแซ่บๆสูตรเก่าแล้วครับ ขัวพริกกระเทียมหอมครับผม ขัวให้หอมๆให้ย่างเอาแห้งดีครับย่างไฟอ่อนๆหอมๆครับ เดี๋ยวมาพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับปากน้ำพวงนุ่ม ไข่หามครับพวงบี้ย่างให้มันใหม่ๆครับนี่ นี่ครับ น้ำตกลิ้นวัวครับแซ่บๆเด้อพี่น้อง นะครับย่าง ปากหนามพวงนุ่มพวงบี้ไข่ครับ จุ๊ตับ ก้อยนกพี่น้องแซ่บๆครับก้อยแห้งๆเลยใส่บักม่วง ข้าวเหนียวฮ้อนครับ นี่มาเด้อแซ่บๆนะครับลุงเพิ่นออกมาเล่นน้ำมื้อนี้วันนี้ครับที่สิบห้ามื้อสิบหก เราเลยว่าเราสิมา จัดอีกเบิ่งสิอันนี้คือเก่าบ่ครับบ่หัน ห้าศูนย์เจ็ด เต็มๆแต่ว่างวดนี้บ่ฮู้ว่าสิตัวใดครับ
อะไรสินั่งไปได้อสบายเด้
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเนาะพี่น้องถือบ่ถืออย่าว่ากันแต่ว่างวดบ่หันถือทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น
เสร็จแล้วนะคะ
โอ้
นะครับพี่น้องแซ่บๆนี่ครับ
อืม ดีสุด
ก็เข้าไว้
ลวกละหมาดตัวนี้แล้วว่า
ๆเอ้ย นะ
ข้าวฮ้อนๆนะพี่น้อง
บอกบุญบาปเนาะ เดินโดนพอกันทีหนึ่งเนอะ จะค่ำมึงนะ
ลูกเพิ่นออกมาเล่นน้ำครับว่าหันมานมื้อนี้วันที่สิบห้าเลยออกมาใหม่
ถอดได้หมวกโอ้
สิมาจัดใหม่
อืม
ผู้สาวก็เห็นหน้า
อืม
อ่า
นี่ครับโอ้ยหุ่น
อืม
ผักซีลาวพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่ลาวกับหลาบก็แซ่บเด้อ
ครับเป็นน้ำตก
มาอืม
อืม
อื
อืม
ม
ง่วงบ่
คือว่าครับ
รุ่นน้ำตกเนาะ
เพื่อบ่ได้ก้อยบ่ได้น้ำตกขมนะ
อืมตัวนี้เนาะ
อืม
เกิดมันแน่
อืมอันนั้นของ เออ
มันก็แสบแล้วเนาะ
สมคำบอกบ่แต่ว่า
เออ มันก็ไปใส่หรอ
เนื้อ ขาคนกับป้อมแล้วเจ้า
อืม
ขาดอย่างเดียวลูกโดด
แต่มุมมองหน่อยมันก็สมกุยด้วย
เออแซ่บครับ
คิดว่าหันจะมันก็
หืม
แบบพริกแดง
พริกแดงบ่มี
บ่มี
มันหรือเปล่า
อืม
อืม
เอาบ่พริกขาวเขียวเขียว
เดี๋ยวเปล่า มันกินได้หมดแล้วจังเผ็ด
พี่พี่พี่อย่างพวงบี้อยู่พี่
เออ
อืมอืมอืม
อืมอร่อยคมเนาะ
อืมอืม
อืมโอ้
อืมอย่างพวงบี้พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวผมผมครับ
มันแข็งมันจะกินได้บ่เว้ยบ่เปิดน้ำใช่
เอ้ย กินได้อยู่มันเป็นหยังดอก หยังกรอบกรอบกรอบเลย
อืม
ใส่อันใด
อืมครับ
อืม
ทำไมบ่งามมันอวบเลย
อืม
ฝากนะครับ
สามคนยางเด่นเลยเสือสีม่วงเด่นก็งู
อืม อืม
อืม พวงหนุ่ม
ตับใส่บีครับ
อย่างพวงนมทางเรา
หน้าก็ได้
ยายบ่ขี่รถใหญ่ไปนะโอ้ย
ฮะ
เราขี่รถเนี้ยมันออกไกลแล้ววะ
เออขี่รถไงอ่อนเนี่ยใส่เปียลงมาบ่บ่
หืมบ่พอแล้วพอแล้ว
ก็บ่ให้ลุงอีกนี่
เอาไปแล้วขวดนึง
บ่สิเป่าคาถาผิดแล้ววะ
จะพอสักทีบ่ถือ
โอ
อืม้
ยแก้วเดียวขวดเดียวนึง
คาเฟ่ปิดตัวเดียวก็บ่ได้เด้อ
ส้นแก้วส้นแก้ว
เดี๋ยวก็ลื้อๆละละ
อืม
ไม่เห็นหนาเจ้าเห็นแต่เกี่ยวเห็นแต่เจ้ากับเกี่ยว
บ่เหอะ
มาคนเนาะ
โอ้ยก็บ่มีผู้ใดมักดอกเป็นบางเที่ย
กินแล้วมัน
เนาะลุงหมาก
เมื่อยมันบ่ได้กินได้
มันไม่แน่มากหรอ
อืม
ก็ก็ใส่เส้น
มักเด้อ ผู้บางคน
อืม
อืมโอ้ผีก่อนเนี่ยเป็นหยังไง อืม
หาอย่าง
อืม
เออ พวงนมก็สุดยอดคนเลยเนาะ
อืม
นี่
โอ้ยให้กินได้คมปานนั้น
อืม
งามก็ยอมเลย
อืม
แจ่วก็ยังกินบ่ได้
มันก็แสบคนละอย่าง
ป่า ป่าทลายโจรหนึ่งผมหมดเลยครับ
ตุ่มเราเลยคืนหอมหมูแล้วเห็นหมูกินก็แต่ไปซื้อยาก็หมูเนาะ คนเคยจะกิน
อ่ะเหลือเริ่มหวาน
แม่นก้อยน้ำตกไป
ทั้งหมด
เดี๋ยวจับนี่
ให้เพิ่นบ่
พากันเฮ็ดกินน้ำได้ลงไปไปรุ่นเลยอ้อ
นมนี่นะแซ่บด้วย
เจียวเห็นแต่เจียวมันบ่ขม
แก้วเบียร์เฮียได้อ่ะ
ตัวนี้ลาบนกเนี่ย
ยกให้มัน
ตัวบ้าจาน
เห็นก็มันเนาะ
นกใส่ม่วง
เห็นก็มันเจ้าบ่ขมนะเอามาสมกันหรอบ่
หืม
เจียว
เฮ้ยมาเอ้ยเฮ็ดหลาย
เจอด้วย
มันขมนี่มันก็เป็นตากิน กินบ่ได้
กินคมไหนตัวมันดี
เนาะ
ผมเป็นยา
สมกัน
กินก้อยนกนี่
เห็นมันสวยนึงนี่มันก็สมกันไหนเนาะ
เหมือนเป็นลม
เอ้ยเดือดอ่ะ
เอ้ย
อิหยังแบบ
มันจะเจียวกับสุดยอดแล้วนี่มันสดอันนั้นอีกเลย
อืม
ผมเปียตาย
นอนลงได้
เดี๋ยวแก้วก็ห่อเจ้าตำจิ้มเลยเนาะ
อืม
ย่างดูดกินเลย
อย่างนี้เลย
เฮ้ยคันบ่ค่า
เจ้าห่อ เจ้าห่อเนี่ยบอกผมตัวฝากก็ได้จุดเลย
ขำ
กันว่าเจ้าคือย่างกินแบบสบายๆเลย
ขำบ่ คันบ่ค่าเกรงใจแล้วจับยกสดแล้วแล้ววะ อืม ใส่เสือหน่อยมาโพดแล้วสดบ่ทันได้
ขนาดพ่อกันรัสมาแซ่น้ำผึ้งให้ไก่ก็จิ้มไม่กับขมเรื่องขมต้องปาก
โอ้ย เวลากินเขาอันน้ำผึ้งไก่
อืมบ่แม่น
งานมันเจอจังซี่เอาแค่เขาห่อใจเนี่ยปลาบ้าเนี่ยมันยัง
มันบ่แม่นข้าวกำเด้
กินคือเก่า
เขาบ่สะอาด
งามไม่เลยของพี่เขา
อืมยังคือจังซี่
มันต้องก่อยด้วยแบบ
นกกว่าใส่ป่า
อืมคือเดี๋ยวอ๋อเยี่ยมมาสอนเตินโอ้ยตาเนาะ
อืม
โอเคผม
มาอันนี้ใส่ป่า
อบตศาสตร์หนึ่งแล้วกินผักผม
หืม อิหยังของใส่ป่า
มาอันนี้ใส่ปลา
ไอ้ ออม
อืม
อืม
ออมใส่เหนียวออมใส่ปลาใส่หนองงัวไปครับ อืม
สี
เรื่องให้
หอมดีอ่อน
เรื่องให้นกครับผม
นกครบ
เป็น
นกเป็ดหน่อย
อืม
นกคุ้ม
นกคล้ายๆนกอพยพนกอืม
นกนกนกกระทาเหรอ
อืมคล้ายๆกัน
แต่ว่าเป็นนกกระทาซุ่มมันเนี่ยซุ่มขาแดง
นกเป็ดหน่อยมันก็มันลอยนั่นน่ะ
อืม
อืม
อืมห้าโซ่
นกว่านกอนุรักษ์
นกอยู่ทั้งอันนี้ เกาะเด้ในเกาะเลยนี่
เอาประมาณจักตอนเนี่ย
ย่าง มันอยู่ยังในก่อยยังพอได้เขียดปลากินมันตัวหน่อย
บักนกปากแดงบ่
บ่แม่น
มันกลับไปมันถึงไข่หาได้มันบ่ได้กินมา
บ่แม่นนก
เฮ้ย
เจ้าสิมาอีกบ่วันเสาร์เนี่ย
ปากแดงเด้ หึ
มาวันเสาร์
เขาว่าแล้วอยู่ยากอยู่เนี่ย
มาหยังเหรอ
เวลาคันถือเลขก็สิมาวันศุกร์นี่ล่ะบ่วะ
เด็กมาวันเสาร์ว่า
อืม อยู่เทื่อก็เคยส่งมาให้อยู่เนาะ
ต้องเมื่อดอกว่าซื้อเลขมือแรกมือเสาจะรอเงินเลย
โอ้ยกันเถอะกันเถอะเจ้าก็มาสลองแล้วเนาะ
บ่เมียบ่ได้นอน มื้อนี้งาน
เมือง มันหน่อยเพราะตรงไหนลมมัน
อืม นั่นแหละคน เจ้ารถแห่งแตกโอ้ย
โอ้มันมีแนว
แต่แห้งบ้านเนาะ
มันบ่เบิดหลายได้หรอลุงหมาแกงกระจก
เดี๋ยวสิออกไปเบิ่ง
มื้อนี้อยู่ไปจองแดนมาเนี่ยบ่หาแดนแห้ง แต่พี่ข้างพี่
มันแต่ออกน้องเก้าบ่
อืม
อืมแดนมานี่เลยนี่
มันถือลม
ขนาดแดนแปดสิบอืม
อืม
โอ้ยว่ะมันเป็นแนวตัวนี้ว่ะ
เดี๋ยวว่าผ่าเต็ดติดไว้เนาะ
ติดแล้วนั่นหุ้มหุ้มเลย
มันอยู่ฟังคนขับป่ะลุงเบิดทั้งสีเลย
อืมอืม
ฟังคนขับ
จะเอาถุงดำนั่นนะ
หืม
ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วผ่าเทปติดไว้
เนี่ยมันสิแนมเห็นบ่มันบ่
บ่ถุงดำตัดน้อยๆแหมสี่เหลี่ยมแล้วผ่าเทป
แล้วสุญญามีหงบอกแม่กับอยู่บ่ไปจองตาได้บ่
ติดข้างๆอะนะ เห็นบ่รถเขาเฮ็ดบ่มันกระจกข้างๆมันนั่นบ่
บ่แล้วกระจกหน้าเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
หืม
เดียสิง
กระจกใหญ่
บ่
อืม
ใช่ทางคนขับ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บลาบนก ลาบนกใส่บะม่วง
เออเต็มหนาไปยี่วงเลยมันเอาไว้ไม่ใส่เมียเรา
แล้วมันก็สีดัง อืม แม่เจ้าของคลิปเท่านั้นเนี่ยอืมของเถอะ แซ่บคุยครับ
แล้วมาเบิ่ง
โห
เออขนาดเจ๊ตั้งแต่
คุยพักไปน้องบ่พริกหน่อย ฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อลูกชายล่ะ เฮ็ดกับข้าวให้แม่กินซุมื้อ
เอาก็บอกก็บอกเพิ่นนะที่ละซื้อหยังแหม่
นี่ล่ะลูกชายล่ะคลิปนั่นคลิปนี่ล่ะ
อ๋อ สคริปต์นี่
แนะนำตัว
แนะนำโตโตโต
อืม
สองปีแล้วอีแม่ก็อีพอบ่ได้เฮ็ดกับข้าวจักเที่ยมันก็ลูกเฮ็ด ฝากติดตามเพิ่นนะ กดไลค์กดแชร์
ลูกอีสานในต่างแดนบางคนเขาก็บ่ฮู้เออ
ลูกอีสานในต่างแดน อือหือ
ก็บอกเขาน้อมตัว
อืมเอาซะอ้าย
เขาเขาบางทีบ่
เอาซะอ้ายเขาเลย
แซ่บแซ่บ
ขนาด ขนาดที่แสบยังว่านั่นโอ้ยบอกซื้อแน่ซื้อชื่อคลิปหยังเพิ่นว่า
อือ
เลยว่า เลยเขามันจะเกิดของเลยอันอันนั้นลูกอีเบี้ยวนั่นเนี่ยร้าน
ผู้ใด
แต่อันนี้แม่กินบ่เป็นค่ะนี่แต่ว่าขันลวกก็กินเป็นอยู่
คนยังม่วนน่ะแม่กระเทย
มาแล้วนี่ก็บ่เป็นคือกันนี่ก็ได้
เบิ่ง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 พ่อใหญ่เสือสีม่วงมันสิสดให้เบิ่งบัดเนี่ยเบ้ย อาปากกว้าง เฮ้ย
อืม
อันนี้ก็หมกด้วยค่ะเนี่ย
จบปันออเดอร์พี่ขอบ่มีแห้งตำ
หมกกบ หมกกบหมกกบ
หมกไก่
ขาดแต่ผักขะแยงใส่
บ้าเขาก็แย่งกับใส่เนี่ย
ก็อย่างแล้ว
หมก
มันบ่กิน
ครับ
ไก่
แห้ง
มันมาถึงผู้เดียว
อ่ะ
อืม
ไก่เป็นกะลิ้นบ่ขาดเผ็ดมันของเผ็ดจังหน่อยมันแซ่บ
มีแต่ผู้บาสั่น
อืม อันนี้
เนี่ยบอกคันคันเทสสองอย่างใส่กันเนี่ยกับนกเนี่ย
เห็นดาวบ่
ถือแล้วยุ่งเหมือนถือแล้ว
มันบ่
เห็นดาวบ่บ่เห็น
อย่างดาว
เห็นอ้าวบ่ เก่าคือกัน ตัวเปิดมาให้พ่อเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
เอาเห็นหน้าคุณพ่อเอา
ยามเขามา
เป็นเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วเห็นไปแล้ว
อืม
มาพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเด้อมัน
เขาก็เบิดกอง
เออ
กินเขาจึงเบิดกอง
มาหรอยัง เต็มอยู่เขา
เหลือค่ะ
เขาสองกล่อง
ฝากติดตามมันสุ่มไก่พิธีกร
เอากับไปเฮ็ดคลิปอันนั้นปลูกผักอยู่บ้าน
อืม
เลี้ยงไก่จะหาไก่ไปเถอะ
เงือกเลยก็รู้ครับ
เลี้ยงงัว
เลี้ยง
ต้องไปเลี้ยงง่วงเขาเราเขาเลี้ยงหลายคนเรา
อืม อามักงัว
แต่สีเลี้ยงซื้ออ้นมาเลี้ยงโคละเจ็ดแปดพัน เขาขายลูกเดือนหนึ่งได้เดือนละห้าหมื่น
หยัง
มันสิมาอยู่มันจะมองสิได้เฮ็
ลูกอ้น
ฮะ
ดมันเลี้ยงหลายๆอย่าง
ลูกอ้น
อ้น
เนี่ย
อืม
ใช่
เขาขายเดือนหนึ่งเขาได้เดือนละอันนี้
มันคืออีหยังวะ
อ้นมัน
ห้าหมื่นหกหมื่นโอ้ยตัวอ้นนะ อ้นมันอืม
เว้นบ่เสร็จลามไปกล
เขาถืออืมโคละ
กินได้
หกโอ้ยก็กินได้เนาะ มันก็คือหนูแหละแต่อันสิอืม ตัวละสี่โลสี่โลกว่าห้าโล เขาขายคู่หนึ่งคู่ละอันนี้แพง เนี่ยเดือนหนึ่งเขาเดี๋ยวเดือนละหกเจ็ดหมื่น
อืม
ห้าหมื่นขึ้นเดือนหนึ่งนะ เขาขายลูกมัน
ให้เราสิซื้อบ้านเฮา
เดี๋ยวหา หาติดต่อไป
เว้ยเขาขายในเฟซ
หาหาติดต่อไปเอาหาติดต่อไปไม่กิน
ของคือบ่เลี้ยงหั่นน่ะ
เฮ้ยไปเบิ่งให้ มันก็โพมันก็พอซื้อได้อยู่เด้อ คู่ละเจ็ดแปดพันนะ บอกที่ว่าเขาจับผู้ให้ตัวเธอตัวแม่ เขาก็มาสมเอา ปีหนึ่งมันออกลูกสามเทียเนาะ
ข้าวลุง
เอาไปทั้งหมดแม่ฮะ
อืม
ปีหนึ่งออกลูกสามเทียก็ตีไปเดียวละเทียหนึ่งนั่นมันบ่ต่ำกว่าสามตัว อ้นเนี่ย
ผมนี่ฟันหน่อยฟันใหญ่
อืม เขาบอกพันที่ว่าคนเขานิยม
อืมฟันใหญ่
อืม บักสี่หาโลฮะ พอพัน แม่พัน
ผักนะ พี่น้องเห็นบ่ผัก ผักยางงามเลยเด้อ ซื้อ
สุดดีเนาะ
อืม
มันก็ผักไทยมันปลูกขายคนไทยกินจังหน่อย
ปลูกก้อยนกบ่แล้ว
บักเขือบักแข้งไปแล้วแบบนี้
เราไว้จะปลูกของหุ้งหมดแล้ว
บ่ต้องมันบ่ต้องมีการเมืองปลูกเลย
ก้อยนกก็แซ่บเนาะมันบ่มีกระดูกเอาแต่เนื้อมัน
อืม
เพราะนั่นเสียมาเห็นเห็นบ่
ใส่ม่วงหน่อยกว่าสิแซ่บเนาะ
แม่น
ไม่ได้ถามว่า
คน
พอแล้ว
เขาแล้วเรามาปลูกเสื้อผอดครับเราแต่ขาย
ฮะ
เขาย่าง เป็นหลานอาหารไทย
ไม่ใช่มาเรียบบ่
เออ
เออแล้วมาปลูกเซลฟอร์ดป่ะ
เออ
อยู่เซลฟอร์ดป่ะ
เสื้อ
เอาเหรอเขาไม่ได้ถามเราว่าอยู่ไส
เอาแล้วมาปลูกเองแล้วบ่
มาเตาเขาปลูกว่ะ
อืม
โอ้แล้วว่าแล้วมาเซาเซลฟอร์ดบ่ แล้วแล้วลงเบียร์พระอีตูสามร้อยต้น
อืม
แล้วแล้วขยายออกแล้วพักเราได้ขายเหรอ แล้วลงขายเหรอ เพราะว่ามันคือบ่ใต้อากาศเย็นปะเนี่ย
อืม
เขา
ก็ไปเนาะ
นี่แหละเขานิยมปลูกผักปลูก
เปิดไฟเนาะ
อืม
อืม
มามา
มัน
เนี่ยพอแล้วพี่น้องเอ้ยรอรุ่นที่เด็ดบันมาเรื่อง
เอาซะเต็มบ่
อืม
ครับอืมแซ่บๆเลยครับ
มันเคยถ่ายถ่ายเออเอาสองอย่าง
อืมเดี๋ยวติดติดตามอยู่ครับจังหน่อย
เพิ่นบ่ให้แพงเพิ่นให้ถ่าย
เจแน่น
ว่ารอเด็กๆนะเพราะว่าเดี๋ยวสิ
ร่วมเจแน่น
นี่ครับคนเป่าอยู่นี่ <laughs> คนขวาอยู่นี่ว่าหันเต็มเต็มแต่วันนี้สีขึ้นเขาสีได้บ่ทันโห
ยกแก้วยกแก้วเป่าใส่กล่องยายนี่ก็เบิดแล้วกัน
เนี่ย
ว่าเหรอพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
เอาครับเจอกันคลิปหน้าเอาร่วงจะข้ามเบิ่ง
คลิปหน้าคลิปหน้าส้นแก้วส้นแก้ว
ดีจะค่ำเหมือนนะ
จำเขาจับทับตอนไงไม่เอา
อื ม
อืมอืม พัก
สุดยอด
เอาแล้วก็ไปกินตับเนาะ
อืม
สุดซ่า